ฮัลโหลครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถ Isuzu D-Max V-Cross ครับ โอเคครับ ราคารถตัวนี้ครับก็จะเป็นราคา 1,217,000 ครับ เข้ามาดูข้างใน โอเคครับ ฟีเจอร์อันที่หนึ่งรถนี้ก็จะเป็น keyless entry ครับ ยังไม่ได้กดอะไรเห็นไหม ปุ่ม เข้ามาดูดีวะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะโชว์ว่า start รถยังไงครับ คุณเจเห็นไหม กดปุ่ม เอ้ย เท้า เบรก ปุ่ม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น entertainment system ของรถครับ อันนี้ก็จะมี Apple CarPlay Android Auto Bluetooth วิทยุครับ อันนี้ก็จะเป็น Air นะครับ Air ของรถ แบบสองข้างครับ control ได้สองข้าง โอเคครับ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ two wheel drive four wheel drive ครับ four low four high ที่เสียบ dash cam หรือสายชาร์จครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบโทรศัพท์ครับ กับ aux สาย aux เปิดเพลง อันนี้ก็เป็น parking sensor ครับ ปิดเปิดได้ครับ โหมดลงเขา แล้วก็ diff lock โอเคครับ ข้างนี้ก็จะเป็น traction control auto stop ครับ แล้วก็อันนี้ control แบบ beam ของไฟครับ โอเคครับ ผมก็จะโชว์ว่าขึ้นรถยังไงครับ ตรงข้างหลัง ถือตรงนี้ครับ เข้ามาดู โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบโทรศัพท์ครับ แอร์ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาดิ ที่แขวนของครับ อันนี้ก็เป็นลำโพง surround sound system ครับของ Isuzu โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้น้ำครับ นี่ โอเคครับ ตรงข้างหลัง Isuzu พื้นที่มันก็กว้างมากเลยครับ ผม 192 เซนติเมตร แล้วก็ดูหัวผมครับ นั่งสบายครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังรถ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูวิดีโอของผม ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ ผมครับ